อยู่ห่างๆเขาเลยเขาเป็นของฉัน
ว้าว
ว้าว มานี่
ว้าวโอ้
ว้าว
แล้วทุกคนเราต้องพาคาเมลอนกลับไปนอน
ว้าว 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 โอ้ รู้แล้วนำเข้าด้วยจมูกสิคาเมลอนมักเดินตามกลิ่นของอร่อยจำได้ไหม
คุกกี้ Super Cat Speed
คุกกี้ yes เสร็จฉัน แกเป็นหุ่นกระบอกของฉัน ไม่เธอเป็นของฉัน
<laughs>
หยุดนะ ไม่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  สำเร็จแล้ว
เย้ คาเมลอนอยู่ไหนกัน
ไม่นะ
ได้แล้วเก็กโก้
อะไร ไม่นั่นเค้กฉันนะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่นายนินจาไม่ตามมาสงสัยเขาคงตัดใจแล้ว
แต่ว่าเธอเอาเค้กเก็กโก้ไปเสี่ยง
แต่ก็ได้มาแถมมีลูกโป่งอาจารย์แฟงด้วย
นายไม่ฟังเลยฉันจะจัดปาร์ตี้จิ้งเหลน
นายคิดแบบนั้นเหรอเกโก้นายต้องเห็นว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน ฮะเค้กของอาจารย์แฟงที่น่าทึ่ง
ฉันอยากได้เค้กจิ้งเหลนจริงๆแต่ฉันติดกับเค้กที่ไร้ประโยชน์นี่ เว้นแต่แกอยากจะแลก
ไม่มีทาง
เฮ้ ใช่แลกเถอะ
ไม่เค้กอาจารย์แฟงเหรอ
ใช่เค้กนี้สุดยอดเลยนะ
นี่มันสุดยอดมากๆโดยเฉพาะถ้ากดตรงนี้
ฮะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้นี่ไม่ใช่เค้กธรรมดามันเป็นเค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบสุดๆ
เค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบเหรอ
ใช่พอไอซิ่งดอกสุดท้ายเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามันจะระเบิดวิปครีมเต็มไปหมดและพอทุกคนพยายามเช็ดมันทุกคนจะติดกับความเหนียวของมันนี่เพื่อสั่งสอนที่แกพยายามทำลายงานฉัน
ถ้าทุกคนติดหนึบจะไม่มีใครมางานวันเกิดของเกโก้ได้
ฉันขอโทษเกโก้ทั้งหมดฉันผิดเองฉันอาจทำผิดพลาดก็จริงแต่ฉันมีไอเดียแล้ว
ได้เวลาเป็นฮีโร่
เย้
ได้เวลาเป่าเค้กซะแล้วสิ ฮะนั่นมันเสียงอะไรนะ
อย่าลืมนะใครเข้าก่อนคนนั้นชนะ
ฉันชนะ
โอ้ไอพวกพีเจมุดหัวทำอะไร เดี๋ยวนั่นมันเกมปาร์ตี้ใช่ไหมเนี่ย
เร็วเข้าอีกรอบหนึ่ง จิ้งเหลนดุกดิก อะไรจ้ะ
เกโก้
ฮะไอจิ้งเหลนได้ริมรถสนามพลังของฉันแล้วไม่มีใครเข้าลูน่าแลได้และไม่มีใครเอารูปปั้นพระจันทร์ของฉันไปได้เพราะว่ามันเป็นของฉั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 น
ฮ่า เธอเก็บมันไว้ได้ไม่นานหรอกลูน่าเกิลเธอชนะรูปปั้นเป็นของเธอ เราไปแล้ว
ฉันนึกแล้วว่าสุดท้ายเธอต้องเข้าใจ
และเกโก้ล่ะ
และจะช่วยเขาและเอารูปปั้นฉันคืนด้วยเธอแค่ต้องลงบันไดหนีไฟจากนั้นกลับขึ้นมาทางบันไดในตึกเพื่อออกประตูนั่นโอเค
ถ้าคิดว่าได้ผลนะ
ดูรูปปั้นมา
ไปเลยแคทบอยเร็ว
มันจบแล้วลูน่าเกิล
แคทบอย ฉันว่าฉันจะวางเจ้าจิ้งเหลนกับเจ้าแมวเหมียวเอาไว้ในลูน่าแลนด์ด้วยพวกมันจะเป็นรูปปั้นที่สวยมากเอาล่ะโอเล็ตผู้ไร้เพื่อนอยากเป็นเฟอร์นิเจอร์ของลูน่าแลนด์ด้วยไหมล่ะ
ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วคิดว่านะโอเคฉันจะยอมยกให้เธอจริงๆนกคูก รูปปั้นพระจันทร์เป็นของเธอปล่อยเก็กโก้กับแคทบอยซะ
ฉันบอกว่ามันเป็นของฉันเหรอ ยกให้ตลอดไปเหรอ
ใช่ ยกให้ตลอดไปตอนนี้จะปล่อยเพื่อฉันได้หรือยัง
ไม่
ไม่แต่
อะไรลืมแล้วเหรอว่าฉันเป็นโจร ทีนี้ฉันก็จะได้คอลเลกชันรูปปั้นพีเจครบชุด
โอเลต เอาวินวิน
ฮึ อ้า โอ้
ช่วยด้วยแคทบอย
แคทบอยช่วยด้วย
ไม่นะ
จบโฆษณาไปที่ต่อไปได้แล้ว
ฉันตามไนท์นินจากับช่วยโอเลตกับเกโก้พร้อมกันไม่ได้เขาหลอกฉัน โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ โอเลตพูดถูกโกรธไปไม่มีประโยชน์โดยเฉพาะการโกรธเธอกับเกโก้ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วและทำใจให้เย็นเหมือนอาจารย์แฟง อุ๊ยผิดทาง <laughs>
ว้าว จิ้งเหลนกระโดด
ว้าว
ช่วยด้วยได้โปรดแคทบอย
แล้วเข้า
เร็วเข้าช่วยเราด้วยได้โปรด
แล้วเข้าแคทบอย
ไม่เป็นไรแค่เปลี่ยนเกียร์ Super Cat Speed แคทบอยใจเย็นเอาไว้และทำตามแผนเพื่อช่วยเพื่อนๆ
ว้าว
ไม่ต้องห่วงทุกคนแคทบอยมาแล้วและเขาใจเย็นด้วยเหมือนกับอาจารย์แฟง Super Cat Speed ว้าวป้ายสุดท้ายสำหรับผู้โดยสาร
ว้าวเมื่อกี้สุดยอดเลย
ขอบใจที่ช่วยเรานะ
ไม่เป็นไรและฉันขอโทษที่โกรธพวกนายก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้เรื่องจริงๆ
ไม่เป็นไร
แคทบอยตัวจริงกลับมาแล้ว
ขอบใจทุกคนและฉันมีไอเดียบางทีถ้านายนินจากับพวกนินจาลีโน่โกรธก็คงเละเหมือนกันแล้วเข้าพีเจแมส
หยุดนะเจ้าแมวบ้า
ได้เวลาเข้าไปแล้ว
เจ้าช่อมเดี๋ยวก็ฉลอกเว้นแต่มันจะเป็นกลลวงใช่จริงๆด้วย
ว้าวว้าว
โอเลต
ไม่ต้องห่วงฉันโอเค
ฉันเบื่อแล้วที่ได้เสียง PJ Masks แค่เสียงเดียวฉันจะเอาทั้ง3เสียงเลย
แย่แล้วเสียงฉันกำลังหายไป
เขาเอาเสียงเราไปด้วย
นี่แปลว่าชาลีและโรมีโอได้เสียงเราทุกคนเลยเหรอ
มันเป็นเพราะว่าเขาเก่งสุดๆ
แต่เราไม่เก่งพอไม่มีเสียงแล้วเราก็ร่วมมือกันเพื่อเอาชนะเขาไม่ได้และมันเพอเก็กโก้ไม่เอาเสียงเขาคืนมาตอนที่เขาทำได้
ROMEO โรมิโอ โอ้ไงนะเก็กโก้โอ้ คิดว่าถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว เหรอ ฝันไปเถอะเจ้าจิ้งเหลนบ้องตื่น มาฮ่าฮ่าฮ่านึกถึงสิ่งชั่วร้ายที่ฉันใช้เสียพวกนี้ทำได้สิ ทุกคนจะโทษพวกพีเจเพส โอ้ นี่มันล้ำเลิศกว่าที่ฉันคิดไว้อีก ฮะ ทำไมหยุดล่ะ เครื่องยนต์อาจมีอะไรผิดปกติ ดอกไม้ แต่เราไม่มีดอกไม้
ฉันลุยเอง Super Cat Speed
อย่ามาชี้นิ้วใส่ฉันแบบนี้นะ พวกแกจะต้องทำตามที่ฉันบอก อย่างจับมัน ฮะ
โอเค พีเจแมสได้เวลาพาพวกผีเสื้อกลับบ้านอย่างนุ่มนวล
สวัสดีผีเสื้อเธออยากบินกับฉันไหม ไปทางนี้กันเถอะ
ดูสิของฉันสิเจ้าผีเสื้อ แล้วเข้า ฉันจะทำให้ดูอีก อะไร แกชอบแบบนั้นเหรอ หนุ่งหนิงหนุ่งหนิง
ถูกต้องลูน่าโกและฉันพยายามอยู่เหมือนกันฉันขอโทษนะเรื่องก่อนหน้านี้ผีเสื้อแต่ฉันเอาดอกไม้เท่าที่จะหาได้มาให้ นี่ ตามฉันมาเถอะนะ นั่นแหละ ดีมากผีเสื้อขอบใจ
ฮะ ย่า อะไรลูน่าแมกเนตเสียเหรอ โอ้ เดี๋ยว เจ้าผีเสื้อ ไปกับพวกนั้นไม่ได้นะ ชีปะขาว อยู่ไหนกันชีปะขาว มารออะไรอยู่เจ้าพวกโง่จับมัน ฉันบอกจับมัน ไอชีปะขาวสมองชีปะขาว
โอ้ไงชิปะขาวอยากไปด้วยงั้นเหรอ
ด้วยความยินดีเลย
ใช่ ฉันสัญญาว่าจะดีกับพวกนาย
ไม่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  ตอนนี้ฉันไม่เหลือผู้ช่วยแล้ว ไม่ยุติธรรมเลย ดูสิ แทบอยากจะสงสารลูน่าเกิลเลย
คนนกนั่นน้ำแข็งเพิ่ม
ฮ่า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 น้ำแข็งสองก้อนอยู่บนถนน ก้อนน้ำแข็งน้อยๆ โอ้ มันช่างยังเหลือหลาย
เกโก้ฉันมามีแผนแล้ว
วิฮี
เดี๋ยวก่อนฉันมีแผนที่ดีกว่า
อสรพิษตัวลื่น ถ้าฉันใช้แผนของฉันตั้งแต่ทีแรก และใช้พลังพิเศษของฉันแล้วก็ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วซุปเปอร์ Grip
ถึงเวลาใช้แผนฉันแล้ว พวกนายช่วยได้ด้วยการชนทางน้ำแข็งของโรมิโอให้ได้มากที่สุด พร้อมจะเล่นพินบอลน้ำแข็งหรือยัง
เฮ้ยแผนของเก็กโกอาจจะได้ผลก็ได้แล้วเข้าไปชนน้ำแข็งกัน
ฮะไอหัวน้ำแข็งพวกนั้นกำลังชนทางสวยๆของฉัน ตอนนี้ฉันเหลือแค่ทางเดียวเอง
ฉันจะให้โรมิโอเห็นว่าเคลื่อนไหวบนน้ำแข็งต้องทำยังไง Super Lizard Grip ค่ะ สวัสดีโรมิโอ ด้วย Super Lizard Grip ฉันอยู่บนน้ำแข็งได้ดีกว่านาย
เลวไหลเลื่อนน้ำแข็งของฉันสร้างโดยอัจฉริยะคือฉันดังนั้นไม่มีทางที่พวกสมองบ้องตื้นอย่างพวกนายจะชนะมันได้
มาดูกัน เอาเลย
เอาเลยเก็กโก้ จับฉันไม่ได้หรอก
Super Gekko Muscle
ฮ่า มา เสร็จฉันโรมิโอ
เย้
ลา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  ลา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  เฮ้ย นี่ดูเหมือนเจ้าจิ้งเหลนเลยนี่นา
ฮะ ไม่ว้าว
แย่แล้วเก็กโก้
นี่แหละในสมองนก
Super Cat Speed เอาไมโครโฟนคืนมายายโจรงี่เง่า หางฉันติด
ไม่มีวัน ฉันไปคอนเสิร์ตเจเดนฮิลตันตอนกลางวันไม่ได้ คนอื่นก็อดไป I've got Jaden's golden mic and I can do just what I want.
เร็ว ตามลูน่าเกิลไป
ทุกคนเดี๋ยวช่วยเอาหางฉันออกหน่อย
ฉันอยากได้บัตรนั้นฉันช่วยเอง
แต่ฉันก็อยากได้เหมือนกัน Super Gekko Muscle
ว้าว
ไม่เป็นไรนะโอเลต
จ้า
เยี่ยมทีนี้ใครจะช่วยฉันจับลูน่าเกิล
ได้ยินอะไรไหมแคทบอย ไม่แน่นกน้อยตัวนี้อาจบอกเธอได้นะว่าควรให้บัตรที่เหลือกับใคร
มันเลือกยากมากนะหมายถึงพวกเธอเป็นเพื่อนฉัน อะไรเนี่ย แจ๋วนี่มันหุ่นฟลอสซี่แฟตของเธอนี่
โอ้ฉันหามันอยู่ตั้งนานแน่แต่เธอเก็บมันไว้นานแค่ไหนก็ได้นะ
ขอบใจดีจังเลย
ไม่นะถ้ามีใครติดอยู่ฉันก็แอบเกโก้โมบิลไม่ได้สิไม่ทันแล้วต้องรอมันไปก่อน ถ้าพวกนั้นไว้ทำออมเล็ตทำลายสถิติและฉันมาเพื่อเอามันคืน
แกหมายถึงไข่เน่าพวกนี้เหรอ เครื่องทำไข่เน่าของฉันทำมันเน่าหมดแล้ว มันจะได้เหม็นสุดๆตอนที่ฉันทำมันแตกไงล่ะ
โอ้เหม็นชะมัด
ฮ่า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 
ใดไม่ช้าทุกคนจะต้องอยู่แต่ในบ้านเพื่อหลบซ่อนกลิ่นเหม็น
และฉันจะเข้าครองโลกเริ่มวิ่งดีกว่าทุกขาจิ้งเหลน
ว้าว
กลิ่นเหม็นมาแล้วต้องกิ้งก่าน้อย
พ้นแล้วแต่ฉันต้องเอาเกโก้โมบิลหนีกลิ่นเหม็นๆนี่ก่อน ฉันทิ้งมันไว้ไหนเนี่ย
เกโก้
หูที่นี่เหม็นจังและต้องไปไกลๆกลิ่นเหม็นนี่
รีบขึ้นเกโก้โมบิลเถอะมันอยู่ไหน
คงไม่ทำหายหรอกใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่แล้วมันแค่
สวัสดี PJ Masks หรือควรเรียกว่า PJ เหม็น ฉันเปิดเครื่องทำไข่เน่าแล้วนะ เตรียมเจอความเหม็นได้
และทนกลิ่นเหม็นได้ พีเจแมส เราไม่ต้องใช้เกโก้โมบิลเพื่อหยุดโรมิโอหรอกฮะ
โอ้กินไข่พวกนี้เหม็นกว่าตอนแรกซะอีก
แน่นอนเจ้าหนูแมวเหมียวเครื่องทำไข่เน่าของฉันทำให้มันเน่าขึ้นเน่าขึ้น
บางทีเราน่าจะหลบในเกโก้โมบิลนะ
มันอยู่ไหนเกโก้
คือว่ามันไม่จำเป็นหรอกแบบดีกว่าแบบนี้ เอ้า ฉันไม่ถึงแบบนี้ ฉันไม่ถึงแบบนี้ เอ้า นี่ จิ้งเหลนลุกดิฉันว่าจากนี้ฉันเดินดีกว่า
เห็นไหมว่าฉันบินเก่งแค่ไหนคอยดูฉันไว้โอเลตไม่แน่เธออาจจะได้ลูกเล่นจากฉัน
ลูกเล่นแต่เธอเกือบตก
ใช่ฉันขี่ไอ้นี่สุดยอดเลยว่าไหมการบินของฉันอาจจะช่วยทีมได้เยอะ
ของเธอเหรอลืมไปแล้วหรือไงว่าใครที่บินได้
ไม่เอาน่าพวกนายช่วยทีมด้วยการบินทั้งคู่ก็ได้
ทาสีได้สวยมากไม่มีการนั่งเล่นบอลลูนสำหรับพวกเด็กตอนกลางวันอีกแล้วตอนนี้มูนี่บอลลูนเป็นของฉันฮ่าฮ่า
พวกนายคอยระวังไว้ฉันจะใช้สกูตเตอร์ย่องไปเอาบอลลูนมา
มันต้องใช้ฝีมือในการบินนะ
ไม่ต้องห่วงโอเลตเรื่องนั้นไว้ใจฉันได้ด้วยทักษะของฉันมันไม่ยากหรอก
จริงเหรอ
พวกนายอย่าเถียงกันเลยฉันอาจไปเอาบอลลูนด้วยซูเปอร์เกโก้ซัมเบอร์ฟลอร์ด
การพังตัวก็เจ๋งแต่ไม่เจ๋งเท่าฉันขี่สกูตเตอร์อยู่นี่ เฮ้ลูน่าเกิลเอาบอลลูนนั่นคืนมา
อ้าวที่แท้ก็เจ้าแมวเหมียวอยากได้บอลลูนคืนเหรองั้นเชิญตามสบาย
ว้าว ไม่เป็นไรฉันเอาอยู่ ว้าว
ดูเหมือนเจ้าแมวเหมียวโดนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซะแล้ว
ว้าว ว้าว
แย่แล้ว
อะไรทำเสานั้นงอ
ใช้เอาไอระวังไว้อาจเป็นคนร้ายก็ได้
ฮะฮะ
เก็กโก้ เรานึกว่านายเป็นคนร้าย
ฉันแค่อยากมาบอกว่าลูน่าเกิร์ลมุ่งหน้าไปที่โรงเรียน
ทำไมไม่ใช้เครื่องสื่อสารพีเจล่ะ
ก็ฉันคิดว่าอาจต้องช่วยพวกเธอ
ถ้าไม่อยู่แต่ในบ้านซูเปอร์จามของนายก็จะไม่หาย
ฉันฮะ ฉันรู้ฉันจะกลับไป
โอเคและพวกเราจะไปที่โรงเรียน
ถ้านายเห็นอะไรเตือนเราด้วย
โห มีชีปะขาวแสดงว่ามีลูน่าเกิล มันแค่ข้างนอกฉันควรบอกอีกสองคนแต่ถ้าตามมันไปฉันอาจเห็นว่ามันมีแผนอะไรไอเดียนี้ดีกว่าเยอะเลย เฮ้ย ฉันตามเจ้านั่นไปดีกว่ามันจะพาไปหาลูน่าเกิลรอฉันด้วยมอดบอล
โอ้โอ้กองบัญชาการผิดปกติ
ฉันเปลี่ยนมันให้กลายเป็นลูน่าแมกเนตยักษ์ประตูปิดแบบแม่เหล็กและไม่ช้าเพราะเจ้านกนั่นมันจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองจนกล เป็นของฉัน
อะไรนะฝีมือเบอร์ดี้ของฉันเหรอเป็นไปไม่ได้
ถูกต้องแม่สมองนกเธอเป็นเจ้าของที่แย่จนนกของเธอเอาลูน่าคริสตัลฉันเข้ากองบัญชาการและตอนนี้ฉันยึดมันได้แล้วเธอเอามันขึ้นไปเถอะ
แต่ทำไมเบอร์ดี้ถึงทำฉันผิดหวังล่ะ
อาจเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้ดูแลมันเป็นอย่างดีละสิ
ฉันผิดเองฉันฝึกมันให้อาหารมันและสนใจมันเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้น เบอร์ดี้ถ้าเธอได้ยินฉัน ฉันขอโทษ สัตว์เลี้ยงไม่ใช่แค่สนุกฉันควรดูแลเธอด้วยฉันจะแก้ไขมันถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วเดี๋ยวฉันจะ
เฮ้ยดูนั่น
เบอร์ดี้ <laughs> วีวูฮู <laughs> เบอร์ดี้ฉันสัญญาจะไม่ทำให้เธอผิดหวังอีกฉันจะสร้างรังและให้อาหารและฝึกเธอทุกวันและจะเป็นเพื่อนรักกัน
เฮ้ยเสียงอะไรน่ะ
เกิดอะไรขึ้น ว้าว ลูน่าพาวเวอร์ของลูน่าก็เริ่มทำงานแล้วกองบัญชาการกำลังดูดทุกอย่างเข้ามา
ประตูกั้นไว้ได้ไม่นานหรอกถ้าทุกอย่างไหลเข้ากองบัญชาการพร้อมกันมันอาจถล่มลงมาก็ได้
พีเจแมสพวกเราต้องหยุดเรื่องนี้
บินไปที่ปลอดภัยเบอร์ดี้อยากช่วยเหรอโอเคไปเลย
ซูเปอร์เกโก้มัสโซ่
เข้าเกโก้เราทำได้
ฉันคิดว่าไม่ได้หรอกไม่มีอะไรหยุดการบัญชาการลูน่าพาวเวอร์ได้เมื่อลูน่าคริสตัลอยู่ข้างในทุกอย่างจะเป็นของฉัน
ฮะ
เจ้าเกโก้หน้าโง่นั่นอยู่ไหนนะ นินจาลิโน่ออกจากรถบัสทำไมกลับขึ้นรถบัสและหยุดเจ้าเกโก้ ฮ่า
ตุ๊กแกตกใจฉันติดนะ
อยู่นี่เองนินจาลิโน่จัดการมันเลย
โอ้โอ้ดูเหมือนถึงป้ายแล้ว ซุปเปอร์เกโก้เคเบิลฟลอช
ไม่มีทางมันมีเครื่องยิงแผ่นเหนียวหนึบพวกเราก็ต้องมีเหมือนกัน
ไม่จำเป็นโอเลตป้อมของเรามีเครื่องป้องกันอยู่แล้ว
ใช่โอเลตเธอมาช่วยเราที่นี่ได้ไหม
คือก็ได้
สวัสดีทั้งพวกพีเจหน้าโง่ยอมรับเถอะกองบัญชาการของฉันดีที่สุดและตอนนี้ฉันจะทำลายของพวกแก
ฮะ ไม่มีทางในเมื่อเริ่มมีก้อนมีขนของเราเอง
โอ้โอ้
นี่แน่
ค่ะไม่โดนเธอไม่ใช่นกฮูกเธอมันค้างคาวตาบอด
รอให้ฉันปรับการเล็งให้ดีก่อนเถอะ
เย้โอเลตเราทีมเดียวกันนะ
อ่าฮ่าอยู่นี่เองเกโก้เดี๋ยวฉันจะพาแกหมุนนิดหน่อยนะ
ว้าว
เกาะไว้เก็กโก้
ขนนกพรึบพรับป้อมของหมอนั่นหมุนได้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่าฮ่า
เก็กโก้การแก้ปัญหามีมากกว่าหนึ่งวิธี การวิ่งไล่โรมิโอมันไม่ได้ผลหรอกนะ
ใช่ เราต้องให้โรมิโอออกมานอกพิพิธภัณฑ์ เราจะได้เข้าไปและจัดการกล่องนั่นก่อนที่มันจะเสร็จ
ช้าไปหน่อยแล้ว พี่เจเหม็นฉันทำกล่องใหญ่แห่งความชั่วเสร็จแล้วชาดา โอ้โอ้ ฮ่า ทำขนาดนั้นเพื่อธงเล็กๆเหรอ ฉันว่ามันก็ไม่เลวหรอกนะ มันข้ามตอนเด็ดสุดไป เย้
โอ้ดูนี่
เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้
เธอหมายถึงโรมิโอโพลิสใช่ไหม
นายทำแบบนี้ได้ยังไง
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ทั้งหมดเพราะกล่องใหญ่แห่งความชั่วของฉัน และการเปลี่ยนรูปร่างง่ายๆบางอย่าง โอ้ทั้งหมดฉันผิดเอง ฉันพยายามทำแต่วิธีเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อหยุดโรมิโอ ถ้าฉันไม่คิดแต่จะทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีเดียว โรมิโอก็คงทำกล่องใหญ่ของเขาไม่เสร็จ นี่คือกล่องใหญ่แห่งความชั่ว ถ้าจะหาฉันแล้วก็ฉันอยู่ข้างในนะ จะคุยโทรศัพท์
เราเข้าไปไม่ได้แน่
ฮะ จริงด้วยแคทบอย แต่ไม่แน่อาจมีทางให้โรมิโอออกมาได้ ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว เดี๋ยวมันจะโอเคแล้วโอเลตเราได้ตัวเธอแล้ว
แคทบอย เก็กโก้ฉันขอโทษนะ ฉันแค่อยากให้พวกเธอเห็นว่าฉันเล่นบอลเก่งนะ
แต่เรื่องนั้นน่ะพวกเรารู้แล้วโอเลต
และเธอจะเก่งกว่าถ้าเธอส่งบอล
เธอพูดถูก เกมนี้เล่นเป็นทีม และเราก็เป็นทีมเดียวกัน ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว โอ้
เราต้องเอาโอเลตออกจากมูลเบลนี่
ต้องทำให้มันแตกด้วยอะไรที่แหลมๆแล้วก็ใหญ่ๆด้วย
ลองใช้เสาธงข้างนอกพิพิธภัณฑ์เป็นไง เก็กโก้เธอกลิ้งลูกบอล แคทบอย ไปนำทางอยู่ข้างหน้า
อ๋อ พีเจแพทพวกนั้นอยู่ไหน
ทางนี้ซ้ายหน่อยระวังชนเสาไฟ
ฮะ อะฮะมูนบอลแกมานี่
ไม่
เฮ้ย ทำไมเราช้าลงล่ะ
ลูน่าเกิน ลูน่าแมกเนตมันแรงเกินไป
โอ้โอ้รู้แล้ว เราต้องเล่นเป็นทีมไง เก็กโก้ใช้ super muscle แคทบอยใช้พลัง super speed และฉันใช้เอาวิงวิง
โอ้ yes เยี่ยมมากพีเจแมส ไอของไร้ประโยชน์
ทีนี้ทำให้มูนโบแตกเลยซูเปอร์เกโก้มาโซ่
กลิ้งลูกบอลนี่ให้เร็วที่สุดเลยนะทีม
ได้ จะทำอะไรน่ะ ไม่ไม่ไม่ เย้